Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้มาเรียนพิเศษที่เดิมนะครับ ที่ไอคอนสยามเดี๋ยวเราไปเรียนศิลปะกันก่อนแล้วเราก็ไปเรียนเต้นต่อเหมือนเดิม
ที่ศิลปะ
แล้วก็
วันสุดท้าย
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เรียนเต้นที่ The Inner Studio แล้วนะครับผมก็คงจะไม่ได้ต่อนะ
อินเนอร์
เพราะว่าพ่อเอ็มกับแม่อูเนี่ยคือไม่มีเวลาไปไหนเลยนะครับ
แล้วออมเหลือก็ต้องไปเรียนร้องเพลงอีกด้วย
เดี๋ยวออมเล็ตเขาจะไปเรียนร้องเพลงต่อนะเขาอยากเรียนร้องเพลงนะแต่ดูว่าเรียนที่ไหนนะครับ แต่ต้องหาแบ่งเวลาหน่อย
เรียนที่เซ็นทรัลพระราม 2
เขาอยากไปเรียนเซ็นทรัลพระราม2นะใกล้บ้านขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ให้ออมเล็ตเขาไปเรียนพิเศษศิลปะก่อนนะแล้วมาดูการเต้นวันสุดท้ายของออมเล็ตนะว่าเป็นยังไงนะคะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ไปกินข้าวยังคะเนี่ย
กินแล้ว
กินแล้วไปแล้วเข้าห้างกันนะครับผมไปตอนนี้เราเข้าห้างไอคอนสยามครับพาออมเล็ตไป เรียนพิเศษศิลปะกันนะครับนี่เขาตรวจกระเป๋าเคร่งครัดนะครับช่วงนี้นะออมเล็ตเปิดกระเป๋าให้พี่เขาหน่อยเร็ว เปิดกระเป๋าหน่อยเนอะช่วงนี้เขาเคร่งนะครับเพราะว่า เผื่อใครเอาอาวุธเอาอะไรมานะช่วงนี้ก็ต้อง ขอบคุณค่ะไป เดี๋ยวเราพาออมเล็ตไปเรียนพิเศษศิลปะกันนะครับแต่เรียนพิเศษออมเล็ตยังไม่หมดนะอุ้ยตรงนี้มีงานอะไรอ่ะอุ้ยงานประกาศรางวัล
ที่
TikTok Award นะครับผมคนดังๆที่ใน TikTok เขามาเหรอ
ใช่ออมเคยดูเขา
แล้วออมเล็ตดังไหมใน TikTok อ่ะ
ไม่ค่อยดัง
ออมเล็ตโดนบล็อกไปกี่ ID ละ
ประมาณ4 ID
สี่บัญชีนะครับพอถ้าแบบว่าอายุน้อยๆเล่นเงี้ยแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะบล็อกทิ้งนะครับ TikTok
12 ต้องอายุ12 ก่อน
ต้อง 12 ปีขึ้นไปใช่ไหม
ใช่
โอ้โดนไปกี่บัญชีแล้วนะ
4 4
3แล้วต้อง 4แล้วเหรอ
4
สร้างกี่ทีก็โดนบล็อกนะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปเรียนกันนะ น่ารักจังเลยวันนี้ เขาก็จะรู้หน้าที่ของเขานะครับเดี๋ยวนี้เขาโตแล้วนะ8 ขวบแล้ว วันนี้เต้นเพลงสุดท้ายอยากจะเต้นเพลงอะไร
อยากจะเต้นเพลง
มีเพลงในใจไหม เพลงอะไรก็ได้นะ วันนี้แต่งตัวน่ารักด้วย
เหมือนยังไม่รู้เลยว่าเพลงอะไรฮิต
อยากได้เพลงไทยเพลงอังกฤษ
อังกฤษ
อังกฤษนะชอบอังกฤษนะครับนี่ก่อนออมเล็ตมาเรียนเนี่ยตอนเช้าออมเล็ตก็ไปเรียนพิเศษอังกฤษที่ไหนนะเอพิวมาแล้วนะแล้วก็ดื้อด้วยนะคุณครูเอพิวโทรมาฟ้องนะครับผมว่าดื้ออ่ะเข้าไปลูกเข้าลิฟต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เขาก็ถึงหน้าโรงเรียนสอนศิลปะของเขาแล้วนะครับ
อุ้ยเขาให้เราวีแล้ว
แล้วก็ใส่แมสด้วยแล้วช่วงนี้เป็นธีมฮาโลวีนแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีการไปถ่ายผีให้ทุกคนดูด้วยนะเหมือนทุกครั้งที่เราไปกันนะ
วันที่26
เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้ออมเล็ตเขาไปเรียนก่อนนะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะไป ไปตั้งใจเรียนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานเขานะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูเขาเต้นทีเดียวจบในวันเดียวเลยนะครับผม
2 hours later.
และนี่ก็คือคลาส Inner Studio ครั้งสุดท้ายของออมเล็ตนะครับผมก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าออมเล็ตเขาได้เต้นอะไรนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เจอ FC มากมายเลยนะครับเนี่ยเขาก็วิ่งเล่นกัน สวัสดีค่ะ แล้วก็เมื่อกี้อยู่ข้างล่างพ่อเอ็มก็เจอน้องกรณ์ด้วยนะครับ เข้ามาทักทายเป็น FC ผู้ชายทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวนี้นะ นี่เขาก็วิ่งเล่นกันนะครับออมเล็ตกับเชอร์เบตนะ <laughs> เดี๋ยวพ่อเอ็มรอถ่ายออมเล็ตแล้วกันนะครับ มาดูว่าคลาสสุดท้ายของออมเล็ตการเต้นของออมเล็ตจากวันแรกถึงวันนี้ว่าเขาจะพัฒนาไปถึงไหนนะครับ <laughs> ออมเล็ตมึนถึงตาตัวเองแล้วยังไม่รู้เลย อันนี้เป็นคลาสสุดท้ายของออมเล็ตนะครับ แล้วก็ น้องไบร์ทเพื่อนเขาที่เจอกันตั้งแต่คลาสแรกก็ไม่มานะก็ฝากคิดถึงน้องไบร์ทด้วยนะครับมีอะไรก็เดี๋ยวทักทายคอมเมนต์กันแล้วเดี๋ยวให้เอาไลน์ออมเล็ตเนาะโทรคุยกันได้นะครับผม เดี๋ยวดูออมเล็ตเต้นแล้วกันนะออมเล็ตนี่นะครับโอ้แต่โดนบังอ่ะเพิ่มขอถ่ายตรง โทษนะครับ ขอถ่ายตรงนี้แล้วกันนะ เพลงอะไรเพิ่มก็ไม่รู้นะ นี่เป็นคลาสสุดท้ายของออมเล็ตแล้วนะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อินเนอร์ด้วยนะครับออมเล็ตก็ได้เพื่อนมากมายเลยนะครับ <laughs> เพลงอะไรเพิ่มก็ยังไม่รู้เลย ก็เรียนไป10 กว่าคลาสเลยนะครับก็เขาก็ชอบนะครับ <laughs> นะครับก็จะเต้นรวมอีกทีหนึ่งนะ อันนี้นะครับจะเต้นรวมอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอดูเขาเต้นรวมกันนะ ถ่ายรูปรวมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เคยเจอที่นี่ด้วยนะครับก็เอาเลยก็พักก่อนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะให้กลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่งอาจจะมาเรียนพร้อมน้องเชเบตรอน้องเชเบต5 ขวบก่อนนะครับเพราะว่าน้องเชเบตเขาก็ชอบ เรียนมากเหมือนกันนะ นี่เขาก็ถ่ายรูปร่วมกันนะครับเห็นไหม นี่ น่าดูเธอโพท่าโพท่าโพท่า ตัวโตแล้วนะใครดูช่องออมเล็ตมาแล้วก็อยู่กันตั้งแต่ออมเล็ตตัวเล็กๆนะครับ 3-4 ขวบนะ ผมก็ขอบคุณน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวออมเล็ตเขาก็จะออกมาหา FC ของเขานะครับผม ก็มีเพื่อนนะครับห่วงเพื่อน เป็นคนที่ติดเพื่อนมากนะครับ ติดเป๊ปซี่ด้วย <laughs> ขอบคุณครับ คลาสสุดท้ายแล้วพักแล้ว ครับ3 เดือนมาทุกอาทิตย์เหนื่อยหมดวัน ก็เก็บภาพน่ารักน่ารักของเขาเลยนะ <laughs> รู้ไหม
คะ
ว่านี่คือครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่ได้มาเจอเพื่อนที่อินเนอร์อีกต่อไปแล้วนะ
วันนี้ไบร์ทก็ไม่มาด้วย
วันนี้ไบค์ก็ไม่มาด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็
แล้วออมเล็ตบอกกับเพื่อนยังว่าไม่ได้มาแล้ว
บอกยังว่าครั้งสุดท้ายแล้ว
บอกแล้ว
เพื่อนต่อปะ
แล้วเพื่อนๆจะติดต่อได้ที่ไหนบ้างอะ
เพื่อนบางคนก็ตอบบางคนก็ไม่ตอบ
แล้วเพื่อนๆเขาจะติดต่อเนี่ยได้ทางไหนบ้างอะ
ทางไลน์ค่ะ
ทางไลน์อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่
อ๋อเลยมีไลน์ด้วยเหรอ
ใช่เพื่อนทำแบบก็มีไลน์
อ๋อให้ไลน์กันไปแล้วใช่ไหม รู้สึกยังไงบ้างที่ผ่านมา3 เดือนมาเต้นทุกวันเลย
รู้สึกดีค่ะ
ได้เพื่อนเยอะเลยเนาะแล้วก็มี FC น้องๆเจอน่ารักน่ารักเยอะ แต่ว่าออมเล็ตจะไม่ได้มาแล้วออมเล็ตรู้สึกเศร้านิดนึงไหม
เศร้านิดนึงค่ะ
แล้วอยากจะไปเรียนอะไรต่อนะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงใช่ไหมเต้นเสร็จแล้วเราไปร้องเพลงด้วยนะครับนี่ก็เป็นคลาสครั้งสุดท้ายของอินเนอร์ขอบคุณทุกมิตรภาพนะขอบคุณเพื่อนๆนะครับมีเพื่อนชื่ออะไรบ้างที่เรียน
ชื่อจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย
จำได้แต่ไบร์ท
จำชื่อไบร์ทจำ ไบร์ทแล้วก็ จำได้แต่ไบร์ทอ่ะ
จำได้แต่ไบร์ทเลยโอ้โหคุยกันทั้งวันทุกคาบทุกครั้งแต่ไม่เลยรู้จักชื่อเขาเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็กลับแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาลูกโป่งเข้ามาอีกแล้วนะแต่จริงๆล่ะโรงเรียนนี้ก็น่าเรียนนะเป็นโรงเรียนสอนดนตรีที่นักเรียนเยอะมากน่าจะดีนะครับเพราะว่ามีคนมาเรียนเยอะมากเลยนะครับมีสอนร้องเพลงด้วยนะคุณครูใจดีด้วยทำลูกโป่งเก่งด้วยใช่ไหม
ใช่ตรงนั้นนี่
น่าเรียนเนาะแต่ว่าพอเอ็มมาไม่ไหวแล้วไอคอนมาทุกอาทิตย์เลยเนาะเดี๋ยวลองดูว่าจะไปเรียนที่ไหนต่อนะยังไงก็ฝากกดไลค์
ไปเซ็นพระรามสอง กดแชร์
กดติดตามให้
subscribe ให้ออมเล็ตด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ถ่ายคลิปให้ดูนะ
ครับ มีคนอึ้งมีคนอึ้งปากค้างเลย
รู้ไหมเท่าไหร่
เหลืองจากเรียนเสร็จ
15
โอ้ยเฮอร์ชี่มันอันละ15ไม่ใช่เหรอทำไมได้2อันเลยอ่ะ
ฟรีไง
โอ้ของโปรดออมเล็ตเลยนะครับ
ชอบออมเล็ตเพิ่งกินเองอ่ะ
ชอบ ออมเล็ตถูกใจสิ่งนี้มากเลยเรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือเผ็ดนะครับ